ผัด แนะนำดีเลยค่ะ สวยค่ะ เดี๋ยวจะขอไปไม่รู้ได้สักยี่สิบเปอร์เซ็นของชามหรือ
นี่
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพระลงมาใช่ไหมพระ
เปล่า
อันนี้ถวายภัตตาหารเพลวัดงาน
ลงมาจากเขาใช่ไหมคะ ฉันเพลค่ะ
เอ่อ
วัดพระธาตุภูเพก
อ่าเราพิจารณา
อันนี้อันนี้ขาหมู
ครับ
อ้าวนี่ขาหมู
พระภัตตาหารมีอะไรบ้างครับพี่กบ
อันนี้ยำ
มีขาหมูแล้วก็มี
ครับ
ยำหมูแดง
ยำแดงแล้วนี่อะไรนะ
ไม่ไม่ใช่หมูเด้งนะคะ หมูแดงค่ะ
อ่าหมูแดงนะครับ
ค่ะ
อะไรต่อไปครับ
อันนี้ก็น้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลา
อันนี้อะไรคะหนูน้อง
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องในวัว
เครื่องในค่ะ
เครื่องในงัวนะครับ
อ่ายำเครื่องในน้ำพริก
น้ำพริก ปลา
อ่าน้ำพริกครับ
ปลาแห้ง
ปลา
อ่า
ปลาทู
อันนี้ อันนี้ปลาใช่ไหมคะ
ปลานิลผัด
ปลานิลค่ะ
ปลานิลผัด
อ่า อันนี้ปลานิลค่ะ
ผัดพริก
น้ำพริก
น้ำพริก
น้ำพริกนะครับ
เหมือนกันค่ะ
น้ำพริกปลา อ่า อันนี้คือยำอะไรไม่ทราบยำอ๋อ
ยำเออปลาร้าอบ
อ๋อ
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าอบทรงเครื่อง
ปลาร้าทรงเครื่อง
ปลาร้าอบทรงเครื่อง
ครับ อันนี้
อันนี้ตำถาด
ตำถาด
ตำถาดครับ
แล้วก็ยำกุ้ง
อันนี้ยำทะเล
ยำกุ้งแห้ง
ยำทะเลค่ะไม่
มี
เอ้ยยำ
ไม่ใช่
มีกุ้งกับปลาหมึก
ยำกุ้งสด
กุ้งแห้ง
กุ้งสดกับปลาหมึก
เออยำกุ้งสดนะครับ
ปลาหมึกอยู่ข้างล่างกุ้งอยู่ข้างหน้าแล้วก็โรยน้ำจิ้ม
ปลาหมึกอยู่ข้างล่างนั่นนะครับ
อ่าอันนี้ตำถาด อันนี้น้ำพริกค่ะ
ตำถาดน้ำพริก
จัดให้มัน
อันนี้ไก่ทอด
จัดสวยค่ะ
ไก่ทอด
ของทีมของทีมวัดธรรมค่ะ
ทีมวัฒธรรมนะครับ
ค่ะ
อ่า
อันนี้ผลไม้ค่ะ
ครับผลไม้
อันนี้ถั่วทอดเอ็มเคค่ะ
อ่าไก่ทอดเอ็มเค
ใครใครไม่ชอบกินน้ำพริกก็ต้องกินนะ
โอ้สวยงาม
เพราะว่ามันแต่งว่าสวยงามมาก
ค่ะ
ครับผม
สวยค่ะตำเองด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
น้ำพริกทำเอง
พระแม่พระแม่ท่านทำเอง
เห็นทำกันทั้งคืนเลย
พระแม่เป็นคนดูแลเป็นคน
เออ ดีครับ
แต่งแบบไหนแต่งแบบไหนเพิ่นจะแนะนำให้อยู่
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อืม
อนุโมทนาบุญด้วย
คนไหน
ทุกที่
นะครับ
นะ
ทุกที่
ครับ
เราจะต้องทำแบบไหนอันนี้
คนคนไหนครับพ่อแม่
อันนี้ธรรมดาแล้วตรงตรงนี้เพิ่นก็ทำมาเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปเราก็เลย
ครับ
แบ่งออกสองสามอย่าง
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ค่ะสาธุบุญค่ะบุญรักษา
ครับสาธุครับ
เมื่อกี้นี่แล้วใช่ไหม
ใช่
วุ้นวุ้นสวย
อันนี้ก็ทำเมื่อคืนนี้ค่ะ
ใช่
ครับ
อ๋อทำเมื่อคืนนี้อ๋อ
ค่ะเห็น
อืม
อนุโมทนาบุญค่ะ
อา
สวยค่ะ
พัฒนาส
เออสาธุครับ <laughs> บุญใหญ่ บุญใหญ่
อ๋อนี่。